กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ผมช่อง โซลิเปอร์ ที วี แอนด์ อนิเมะ นะครับ <coughs> วันนี้ที่ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับประวัติของผมเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ฉันเคยเป็นดังคนที่เธอรัก
ผมจะไม่มีภาพประกอบนะครับเพราะว่ามันหายไปหมดแล้วนะครับผม
ที่เธอเคยมอบความรักแต่เหมือนหัวใจวันนี้เธอ
ผมก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังเกี่ยวกับชีวิตของผมนะครับผมที่
ฉันเคยคิดว่าฉันมีความหวัง
ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับว่าเป็นยังไงกันนะครับผม
ที่จริงเป็นแค่ความหลัง
ผมขออนุญาตปิดชื่อจริงกับ
จึงยอมให้เธอเลือกทางที่
ขอขออนุญาตปิดชื่อจริง ชื่อพ่อแม่ไว้นะครับผม แล้วผมก็จะ
การอยู่คนเดียว
บอกชื่อของตัวเองเป็นชื่อเล่นแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับผม
รู้ว่ามันต้องเหงา แต่ว่าฉัน
ผมมีชื่อว่าเมฆเกิดวันที่
คงไม่อาจฝืนใจเธอฉันเลยถอยไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้คอย
สิบเอ็ดตุลาวันพุธกลางคืนเกิดวันพุธกลางคืน วันที่สิบเอ็ดตุลาปี สองห้า
เลยถอยไปอยู่ตรง
สี่เก้า
นั้นพบความลำพังเหมือนครั้ง
ในตอนนั้นผมเกิดมาก็
เหมือนตอนที่ไม่มีใคร
บ้านเกิดผมก็อยู่เป็นเขมรลูกเขมร
ฉัน
ก็ชีวิตปกติอยู่กับพี่น้องสี่ห้าคน
ยังทำได
หลังจากที่โตได้สามสี่ขวบก็ย้ายย้ายเข้ามาใน
้ ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ
ในจังหวัด ชลบุรีก่อนละมั้งจำไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะท่านผู้ชม
รับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกลเกิน
มันก็หลายปีมาแล้วล่ะที่ผม
เพียง
ไม่สามารถจำบ้านเกิดของตัวเองได้นะผม
กลับมามองฉัน
แต่ที่เนี่ยจำได้ว่าเคยย้ายมาประมาณ สามสี่ รอบ ตอนแรกอยู่จังหวัดเพชรบุรี ละต่อมาก็ย้ายไปอยู่ที่
เหมือนตอนที่สองเราเคยรัก
ชลบุรี ก็ย้ายมาอยู่ที่สมุทรปราการเลยนะครับผม โรงเรียนก็ย้ายมาหลายครั้งอยู่พอสมควรนะครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าเรื่อง ประวัติของผมเลยนะครับผม สิ่งที่ชอบก็มีหลายๆอย่าง สิ่งที่ไม่ชอบก็แมลงสาบหรือว่าพวกผัก
แค่เราเท่านั้น
ผักเช่นบรอกโคลีกระเทียมอะไรอย่างนี้แหละ
เมื่อเธอได้พบ
ผมเป็นคนแพ้กระเทียมนะท่านผู้ชม
ที่ต้องจาก
ถ้างั้นจะเข้าสู่โรงเรียน โรงเรียนผมโรงเรียนเก่าตอนที่อยู่ประถมนั้นก็คือ
ที่ยอมให้รัก
วัดหลวงพ่อโตหรือวัดบางพลีใหญ่ในนะครับผม เป็นวัดหลวงพ่อโตอารามหลวง
รับมันให้
อยู่แถวๆบิ๊กซีบางพลีใครๆก็รู้จักนะครับผม
ก็รู้
ผมเข้าเรียนประมาณปีสองห้าห้าห้า
แต่ว่าฉัน คงไม่อาจฝืน
ตอนที่วัดหลวงพ่อโตยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับผม
ฉันเลยถอยไปอยู่ตรง นั้นตรงที่ไม่มี
โรงเรียนอนุบาลนั้นยังไม่มีโดมตรง
เลยถอยไปอยู่ตรง
ตรงข้างหน้านะครับผม ยังไม่มีโดมหน้าห้องนะครับผม ให้ยืนตากแดดร้อนๆกับพร้อมกับ
เหมือนตอนที่ไม่มีใคร
พร้อมกับเสาธงอยู่ตรงกลาง
ฉัน
แล้วก็หลายแล้วก็จากนั้นก็ เรียนมาเรื่อยๆ อนุบาลหนึ่งผมนั้นมีประมาณ
ตัวฉันเอง
เดือนไหนไม่รู้ว่าตอนนั้นน่าจะปีประมาณสองประมาณปีห้าหกมั้ง ตอนนั้นไม่ได้นอนไง ออกมาเล่นก่อน
กลับมามอง
ตอนนั้นเล่นเพลินไปหน่อยก็ เล่นนานจนลืมไปเลย ว่าต้องเข้าพักตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เนาะเด็กอนุบาล ตอนนั้นถ้าใครรู้จักถ้าใครอยู่นานดีก็
เหมือนตอนที่สองเราเคยรัก
ตอนนั้นโรงอาหาร
ฉันคงไม่ฝืนไปกว่านี้
จะมีร้านขายน้ำร้านขายไส้กรอกขนมแล้วก็ด้านหลังนั้น ตอนนั้นยังไม่มีโดมมันก็ยังจะเป็นสนามบาสอยู่มีไว้เล่นบาส
เพราะฉันไม่ควรจะยืนอยู่ตรงนี้
แล้วตรงนั้นก็ยังมีต้นไม้อยู่เป็นต้นไม้ใกล้ๆกับวัดอีกทีหนึ่ง
ขอให้เธอได้พบแต่สิ่งดีๆความจริงที่มีในวันนี้
จะมีเมนอะไรอย่างนี้อย่างนี้
รักมันให้ไว้
จากนั้นโรงเรียนก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากตอนที่ผมได้ขึ้นประถมประถมปหนึ่ง ก็เหมือนเดิมชีวิตใช้ชีวิตแบบปกติ ตอนเด็กตอนอนุบาลผมเลขที่สองสอบก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก ตอนนั้นค่อนข้างที่จะ โดนเพื่อนในห้องโดนเพื่อนห้องแกล้งอยู่บ่อยๆ
ฉันเลยถอยไปอยู่ตรง
คนที่แกล้งก็จะเป็นกลุ่มพวกไอ้นนท์ไอ้ซับไอ้เออไอ้พวกไอ้ซับอะไรประมาณนี้แหละ
เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นพบความลำพังเหมือนครั้งก่อน
ไอ้นนท์ไอ้ซับ ประมาณนี้แหละนะ ตอนนั้นก็โดนบูลลี่อย่างหนัก
เหมือนตอนที่ไม่มีใคร
จากจะฆ่าตัวตายมั่งอะไรมั่ง แล้วก็มีเพื่อนสนิทอยู่ถ้าจะไม่ผิดก็ชื่อไอ้กีตาร์ตอนนั้นก็สนิทกับมันอยู่แหละ
คงทำได
หลังจากนั้นก็ขึ้นม
เธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ
หลังจากนั้นขึ้นปหนึ่งมาด้วยกันก็สนิทแล้วก็มีไอ้เก่งคนนึง เป็นเด็กพิเศษมั้ง
รับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกลเกินหวนคืนกลับ
อืมเล่นอยู่กับมันตอน จนขึ้นปสองแล้ว
กลับมามองฉั
หลังจากขึ้นหลังจากขึ้นปสอง
น
แล้วก็ผ่านไปได้ไม่นาน
ให้เหมือน
ก็ขึ้นปสามมันก็ย้ายออกพอดี
เหมือนก่อน
<coughs> ตอนนั้นผมก็เหลือเพื่อนสนิทอยู่ตอนนั้นผู้หญิงผมเรียกผู้หญิงมากเลยเรียกผู้หญิงบ่อยมาก
เหมือนตอนที่สองเราเคยรัก
จนคิดว่าเป็นตุ๊ดเป็นอะไรอย่างนี้แหละ ชีวิตประจำวันของเด็กประถมก็มีอะไรไม่ค่อยมากมายแล้วนะ อยู่ปสามทับสามถือว่าเป็นนรกมากๆเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ห้องสามจะขึ้นชื่อว่าเป็นห้องที่แบบโหดสัสสัสรัสเซีย <laughs> ตอนนั้นก็อยู่ปสามก็ทรมานอยู่แหละ หยุดไปหลายวันมั่งอะไรมั่งอย่างนู้นอย่างนี้ หลังจากขึ้นปสามเคลียร์งานได้เกือบเกือบทุกงานแล้วขึ้นปสี่ ตอนนั้นผมได้เกรดประมาณสามจุด
ฉันเคยเป็นดังคนที่เธอรัก
สามจุดห้าศูนย์มั้งภาษาไทยก็
ที่เธอเคยมอบความรักแต่เหมือนหัวใจวันนี้เธอ
สามจุดห้า คณิตศาสตร์สามจุดศูนย์ ภาษาอังกฤษก็สามวิชาภาษาไทยก็จะขึ้นสี่มั่ง
ฉันเคยคิดว่าฉันมีความหวัง
สี่มั่ง คณิตศาสตร์ขึ้นเกรดสี่มั่งอะไรมั่งแล้วนะ
ที่จริงเป็นแค่ความหลัง
ตอนนั้นก็
จึงยอมให้เธอเลือกทางที่
ไม่มีอะไรมาก จนขึ้นปสี่คุณปสี่เพื่อนจากประถมที่รักๆใคร่ๆก็เริ่มเกลียดค้านผมมากขึ้นเรื่อยๆก็มีเหตุการณ์หลายๆเรื่องเกิดขึ้นแหละนะในห้องก็เริ่มเกลียดผมไปต่างนานา
ไว้ การอยู่คนเดียว รู้ว่ามันต้องเหงา แต่ว่าฉัน คงไม่อาจฝืนใจเธอฉันเลยถอยไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้
<laughs> ก็อย่างนี้แหละ ก็มีเพื่อนสนิท ตอนแรกกีตาร์
เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นพบความลำพัง
ต้าไอ้วุฒไอ้โมไอ้เปาไอ้เลียวสนิทกับผมมาก หลังจากที่ได้ผ่านชีวิต
เหมือนตอนที่ไม่มีใคร
แล้วก็ได้คบกับแฟนห้องสี่ ใช่คบกับแฟนห้องสี่ห้องห้า
ทำได้
วันแรกก็ ก็เห็นในคลิปแล้วนะท่านผู้ชมว่าเขาเป็นยังไงแล้วนะ
เขาแล้ว
ตอนนั้นก็คบได้ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนกว่า
รับ
หลังจากทะเลาะอะไรกันบ่อยๆแล้วทางครอบครัวของเขาอีกก็ <laughs> ตอนนั้นเอารูปของเขามาใส่ในเฟซก็เลยโดนตักเตือนไปแล้วนะ โชคดีที่ไม่โดน โดนข้อหาอนาจารทางคอมพิวเตอร์ แต่ว่าตอนเด็กยังไม่รู้ หลังจากนั้นหลังจากขึ้นป ห้าเทอมสองก็เริ่มบทเรียน เอ้ยบทเนนภาพดูรูรอดของพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าที่เขาจะจัดขึ้นทุกๆปี ผมเป็นรุ่นปีสุดท้ายมั้ง ตอนนั้นเป็นรุ่นที่สิบเก้าแล้วผ่านไปอีกปีหนึ่งก็เป็นรุ่นแปดเอ้ยรุ่นที่ยี่สิบ
มีแค่
ปีนั้นเป็นรุ่นปีสุดท้าย หลังจากที่ผมได้บวช
ใครคนนั้นต้องมีสัก
ขึ้น หลังจากขึ้นป ห้า ป ห้าสิบสองเสร็จปุ๊บแล้วขึ้นป หกก็ได้คบกับแฟน
มันเป็น
ชื่อว่าพลอยแล้วนะถือว่าเขาเป็นค่อนข้างนิสัย
รักของ
นิสัยดี
จาง
เหมือนกับผมเลย
ต้องรับ
แล้วเธอก็ยังชอบคล้ายๆกับผม อย่างเช่นชอบเขียนนิยายแต่งนิยายอนิเมะการ์ตูนตอนนั้นคบกัน ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่า
ฝืนใจเธอ ฉันเลย
ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าคบกันหรือเปล่า แต่ว่าตอนนั้นก็ตีสนิทกันไปพอๆไปมาๆ หลังจากวันสอบ
อยู่ตรง
หลังจากวันสอบ วันสอบ หลังจากผ่านปีใหม่เสร็จก็มาถึงสอบ สอบก็ได้แลกไลน์แลกเบอร์ ตอนนั้นก็คุยกันสนุกสนาน จนจบป หก แล้วขึ้นมาม หนึ่ง ตอน ตอนที่ปิดเทอมปของป หก ตอนนั้นก็ยังหาโรงเรียนไม่ได้เลย <laughs> แปลกคนใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม
ข้างใน
แต่โชคดีก็ได้มาเรียนโรงเรียนโรงเรียนตรงซอยมังกร
กลับ
ตอนนั้นก็เลยต้อง ตอนนั้นลำบากมากๆเลยประถมต้องย้ายมาอยู่กับ คุณน้าเข้าเรียนทุกวัน
ก่อน
แล้วนะ ตอนนั้นก็ทำผิดอะไรหลายเรื่องจนโดนคุณย่าตักเตือน และโดนทำโทษบ้างเป็นบางช่วงแล้วนะ ถึงว่า ถึงว่าเด็กถ้าไม่ถ้าไม่ได้โดนตักเตือนหรืออะไรมากก็จะทำตัวเหิมเกริมหรือจะไปทางที่ผิดได้ผู้ใหญ่ที่เป็นคนรู้จักหรือ หรือเป็นญาติพี่น้องก็ช่วยตักเตือน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีผมโตมานั้น โตขึ้นมานั้นผมไม่ค่อยติดยาติดบุหรี่หรือกินเหล้าแต่ว่ามีบางช่วงที่จะลองมาแต่ลองผมก็เลิกได้ ก็ปกติส่วนมากผมก็จะเล่นเกมถ้าเป็นส่วนใหญ่ ส่วนอื่นไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบไปสุงสิงกับเพื่อนรุ่นเดียวกันมั่ง ส่วนมากก็จะเป็นรุ่นพี่ซะส่วนใหญ่ ก็อาจจะสนิทกันไวๆก็เป็นรุ่นพี่ช่วงมสามมสี่มห้ามหกนะ
อยู่ตรง
ก็จะสนิทกันไวๆมากเลยล่ะ
เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นพบความลำพังเหมือนครั้งก่อน
อืมคิดแป๊บนึงนะท่านผู้ชมเพราะมันเรื่องในอดีตเยอะมาก จำไม่ได้
เหมือนตอนที่ไม่มีใคร
หลังจาก หลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้คุยกับ
ยังทำได
พลอยแล้วก็ได้สารภาพไป
้
ในช่วงนั้นก็ถือว่ามีความสุขมากๆโทรหากันทุกวันถามสุขภาพกันที่ว่าเป็นห่วงกันมากๆหยอกล้อเหมือนกับแฟน
ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ รับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกลเกินหวนคืนกลับ
แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงก็มีไออาร์ไอปานี่แหละแล้วก็
กลับมามองฉั
ไอวุฒกับไอปาตอนนี้ก็เหลือเพื่อนแค่สี่คนชายสองหญิงสอง
นให้เหมื
ไอวุฒนั้นก็เกลียดผมเหมือนกันเพราะว่าเป็นมันเพราะมันชอบ
อนก่อน เหมือนตอนที่สองเราเคยรัก
ผู้หญิงชอบ ชอบแฟนผมเหมือนกัน
กัน
ตอนนั้นตอนนั้นเกือบต่อยกันด้วย <laughs> ก็เลยมีการแลกหมัดกันละมั้ง <laughs> ก็นะ ประถมมันค่อนข้างที่จะผมค่อนข้างที่จะจำได้ยากอยู่พอสมควรเลยล่ะ หลังจากหลังจากที่ขึ้นมอต้นก็ได้คุยกันบ้างแต่ว่าตอนนี้ผมนั้นก็ต้องมาย้ายอยู่ที่หนำแดงแทน ก็ได้เจอเพื่อนนะ เป็นเพื่อนเด็กพิเศษที่สนิท ตอนแรกก็ไม่ค่อยสนิทกันหรอก แต่นานๆเข้าก็เริ่มสนิทกันทุกวี่ทุกวัน จน
ฉันเคยเป็นดังคนที่เธอรัก
จนสนิทกันจนยอมเสียสละกันได้มั่ง
ที่เธอเคยมอบความรักแต่เหมือนหัวใจวันนี้เธอเปลี่ยน
เลี้ยงกันมั่งแบ่งกันเลี้ยงออกเงินให้อะไรกันให้ต่างๆนานา ถือว่าถือว่ามัธยมนั้นเขาเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับผมเลยทีเดียว
ฉันแค่คิดว่าฉันมีความหวังที่จริงเป็นแค่ความหลัง
เออใช่เป็นเพื่อนคนเดียว ละมั้งที่ว่าที่ผมสนิท
จึงยอมให้เธอเลือกทางที่
ส่วนคนอื่นๆที่เคยเป็นเพื่อนกับผมแล้วก็ลืมจากไป
ไว้
แม้กระทั่งวันเกิดพวกมันก็ยังจำไม่ได้เลย
การอยู่คนเดียว
แต่ก็ช่างเถอะนะ เพราะว่าพวกมันไม่อยากจำเองแหละ
รู้มันก็เหงา
เพราะผมไม่ได้ว่าใครนะถ้าเพื่อนผมถ้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็
แต่ว่าฉัน ก็ไม่อาจฝืนใจเธอ
พวกเองรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยล่ะ
ฉันเลยถอยไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอด
อย่าไปติดอย่างอื่นก็แล้วกันล่ะ
เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นพบความลำพัง
เออ ก็นะชีวิตผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละอยู่คนเดียว ถ้าใครไม่มีเป็นห่วงก็ไม่เป็นไรหรอก
เหมือนตอนที่ไม่มีใคร
หลังจากที่ได้คุยกันเล่นเกมด้วยกันช่วงโควิด
ยังทนได
หลังจากขึ้นมสองก็ทำอะไรหลายๆอย่าง
้ ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ
ด้วยกัน หลังจากนี้ก็ ไม่คิดผมก็ต่อจากนี้ผมก็จะ
รับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกลเกินหวนคืนกลับ
อยู่อย่างคนเดียวต่อไปเรื่อยๆจนกว่า จนกว่าจะหาเจอด้วยตัวเอง
กลับมามองฉัน
สำหรับประวัติผมก็มีแค่นี้สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ชอบก็เป็นอนิเมะเป็นการ์ตูนนิยายและเล่นเกม
เมื่อก่อน เหมือนตอนที่สองเราเคยรัก
เวลาว่างช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ช่วยคุณแม่คุณพ่อทำงาน ใช่ อ่ะโอเค หลังจากประวัติเรื่องเรื่องของผมไปแล้ว อ่ะต่อไปมาเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนคนหนึ่งคนสอง แฟนคนแรกก็นิสัยหงุดหงิดง่ายแต่ก็น่ารัก
รักไม่ได้มีแค่เราเท่านั้นเมื่อเธอได้พบใครคนนั้น
ใช่หงุดหงิดง่ายแต่น่ารักมากๆเลยล่ะ
ต้องมีสักคนที่ต้องจาก
ตอนนั้นผมก็ติด
ไป
งำแงมเหมือนเป็นน้องหมาที่รักเจ้านาย
มันเป็นตัวฉันเองไม่ ใช่เขา
ก็
ที่ยอมให้รักของเรามันจางหายไป
คุยกันมั่งทะเลาะอะไรมั่ง ก็โดนพ่อแม่เขา เหยียดเยี่ยมหลังจากที่ได้บอกเลิกไป
รับมันให้
ตอนนี้เขาเธอคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว
รู้มันต้องเหงา
ไม่มีทางไหนติดต่อได้หรือว่าอะไรเลย
แต่ว่าฉัน คงไม่อาจฝืนใจเธอ
ตอนนี้ผมอยากบอกว่าก็แค่เป็นห่วงว่า
ฉันเลยถอยไปอยู่ตรง นั้นตรงที่ไม่มีใคร
จะปลอดภัยไหมขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวด้วย
เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นพบความลำพัง
เพราะว่า ก็ยังจะรักและความเป็นห่วงอยู่แหละใน
เหมือนตอนที่ไม่มีใคร
ฐานะเพื่อน แล้วนะ และคนที่สองความสัมพันธ์ของผมก็ไปได้ด้วยดีตลอดหนึ่งปีเกือบสองปีที่ผ่านมาหนึ่ง
ยังทนได
หนึ่งถึงสองปีก็
ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ
ประมาณหนึ่งปี หนึ่งปีกับอีก หนึ่งปีกับอีกสิบเอ็ดเดือนเอ้ยหนึ่งปีกับอีกสิบเดือนกว่าๆจำไม่ค่อยได้หรอกนะ
รับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกลกันหวนคืนกลับ
แต่ก็
กลับมามองฉัน
ผมก็อยากจะขอบคุณทั้งสองคนเลยนะว่าที่ทำให้ผมชีวิตสนุกสนาน ได้รู้เกี่ยวกับความรู้สึกของผู้หญิงแต่ละคน แล้วก็ได้รู้สึกถึงความมีน้ำใจของทั้งสองคนนั้น
เหมือนตอนที่สองเราเคยรัก
ผมนั้นก็ยังสามารถมอง
ฉันคงไม่ฝืนไปกว่านี้
มองคนข้างในใจได้ ถือว่าไม่ไม่พูดง่ายคือไม่ได้อ่านไม่สามารถอ่าน
เพราะฉันไม่ควรจะยืนอยู่ตรงนี้
ความคิดหรืออะไรได้นะก็แค่แบบ ผมสามารถรู้นิสัยของเขาว่าเป็นยังไงได้ไม่รู้นะว่าเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่นะที่สามารถดูนิสัยของคนอื่นได้
คอยเธอได้พบแต่สิ่งดีๆความจริงที่มีในวันนี้ฉันคงต้องรับมันให้
แล้วก็ยังมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงที่ยังคอยเป็นห่วงผมอยู่เสมอ ถึงแม้เขาจะมีแฟนแล้วก็เถอะผมก็ไม่ยุ่งหรอก ผมก็อยากให้ความสัมพันธ์ของ เพื่อนสาวผมกับแฟนเขาไปได้ด้วยดี ก็ไม่อยากให้ ไม่อยากให้พวกเธอทั้งสามคนนั้นเจ็บปวด ก็อยากให้ ก็อยากให้ขอ ก็อยากให้พวกเธอทั้งสามคน
ฉันเลยถอยไปอยู่ตรงนั้นตรงที่
มีความสุขนะ ส่วนเรื่องผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นพบความลำพังเหมือนครั้งก่อน
ไม่ว่ายังไง สักวันหนึ่งอาจจะได้เจอกันก็ได้ ก็ขอเพียง
เหมือนตอนที่ไม่มีใคร
ขอ ขอไว้เพียงแค่นี้ ก็คลิปสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมอย่าไปดราม่าอะไรมากนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ
คลิปนี้ผม ขอเพียงแค่สามไลค์เท่านั้นนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป
รับรู้ข้างในว่าเธอนั้น
แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามสามสิบหกคนด้วยนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมต่อไป
เดินไปไกลเกินหวนคืนกลับ กลับมามองฉั
ผมน่าจะจะพยายามพัฒนาฝีมือตัวเอง
น
และก็ จะทำให้
เหมือนก่อน
ดีที่สุดที่ผมจะทำได้นะครับผมท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็ขอตัว
เหมือนตอนที่สองเราเคยรัก
เพียงเท่านี้นะครับผม
กัน
ผมนั้นก็ไม่สบายด้วยก็ขอตัวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ แล้วก็ขอบคุณครับผม